ไกด์เพลง โทษที่ตัวเราเอง คำร้องทำนองวิน ชัยพร ฟังไกด์ครับ ถ้าการจากไปมีความสุขใจในวันเวลา ก็เชิญเดินไปข้างหน้า สิ่งไหนดีกว่านั้นจงเลือกเอา ฉันคงไม่รั้งกีดขวางหนทางดวงดาว ปล่อยเธอให้ลอยสกาว ถึงแม้ว่าเราจะเศร้าหมองมน ถ้าการจากลาไปมีน้ำตาหรือว่าเสียใจ บอกเลยไม่ควรเดินไป ถ้ายังจะได้เจอความวุ่นวน หยุดไว้เถิดนา หันมาดูแลใจตน ถ้ามีไม่ดีไม่โดน จะไปค้นหามาทำไม ปรารถนาหวังว่าให้เธอไปดี ผ่านมาฉันทำหน้าที่ไม่ค่อยสู้ดี เพราะมีน้อยไป เป็นคนบ้านๆตำแหน่งยศฉันไม่มีอวดใคร จัดอยู่ในเกณฑ์ที่ยากลำเค็ญไม่เพียงพอใช้ การงานก็ไม่เท่าไร การเงินหวั่นไหว การใจต้องปล่อย ถ้าการจากไปมีความสุขใจกับเขาคนนั้น ดึงตนให้พ้นข้ามผ่าน จมอยู่กับฉันนั้นมีแต่ด้อย ดีเด่นเลิศหรู ชื่นชูกับเธอเนื้อคลอย ไม่เคืองแค้นเลยสักหน่อย โทษตัวเองด้อยน้อยบุญคู่นาง